อ่าสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับสำหรับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรบรรยากาศ ที่สายฝนโปรยปลายเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้โอ้ทราบข่าวว่าพายุเข้าพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิป อัปเดตเรื่องราวของเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยจับโทรศัพท์มาพี่น้องมา มาเบิ่งว่า ทุเรียนอาบฝนนะครับจะเป็นอย่างไร เนื่องจากว่า ได้ทำการ ใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปนะครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งรอบ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ของบ่าวก้องก็อยู่ที่เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับทุเรียนเล็ก ต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับ ก็เป็นพวงมณีถือว่าต้นเป็นต้นเอก ต้นพระเอกของปีกระกว่าได้เนาะพี่น้อง ลักษณะ เจริญเติบโตได้ดีครับพี่น้องที่ เป็นทุเรียนพนมไพรทุเรียนอีสาน ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์ของ ทุเรียนพนมไพรเนาะนะครับ เนื่องจากว่า ยังมีหลายท่านปลูกว่าท่านใดได้แต่ว่าบ่าวก้องก็ปลูก เจริญเติบโตได้แต่ว่าผลผลิต ค่อยว่ากันไป แต่ว่าก็ยังมีร่องรอย ร่องรอยของการกัดแทะของแมลงศัตรูพืชอยู่พี่น้องโอ้ยครับ พรุนไปเลยนะครับ เมื่อนี้เช้านี้ก็เลยจับโทรศัพท์พาพี่น้อง เอฟ ซี มา ย่างเลาะ เบิงนะครับทุเรียน ดงเป็ดกานะครับไปนำกัน ได้เห็น ท่านอาจารย์กูรู นะครับ หลายๆช่องเนาะที่เฮ็ดเกี่ยวกับทุเรียนแล้ว กะโอ้ได้ความรู้หลายครับ พี่น้อง เนื่องจากว่า ทุเรียน หนึ่งปีของบ่าวก้องพนมไพรนี่ ยังบ่ทันได้กล้า ตัด สางกิ่งแต่งกิ่งนะครับ แต่ว่าได้ไปเห็นเบิ่งในคลิปต่างๆแล้ว ก็บ่แน่ครับอาจจะตัดสินใจ ตกแต่ง นะครับตกแต่ง สางกิ่งเพิ่น ให้เพิ่นได้มีทรงผมที่สวยงามแล้วก็ สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้เร็วเนื่องจากว่า บ่ทันได้มีการตกแต่งกิ่งนะครับบางกิ่งอาจจะเฮ็ดให้ มีการแย่งอาหารเกิดขึ้นได้ นะครับ ก็เลยว่า ไปนั่งศึกษาข้อมูลมาแล้ว ก็น่าจะ ทำการตัดแต่งกิ่งได้แต่ว่า ให้ฝนเซาก่อนเนาะ ให้ฝนเซาก่อน ให้ฝนเซาแล้วจังสิมาเฮ็ดตัดสางตกแต่งกิ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่ง ลักษณะของ ทุเรียนที่เขา รากเดินนะครับระบบรากเดินดี เขาก็จะ ได้ยอดใหม่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ขึ้นกันเอาตอนแรกนึกว่าจะบ่ได้ งามปานนี้ ไปไปมาๆระบบรากเขาเดินได้ นะครับก็ ดูแล้ว เห็นแล้วชื่นใจเนาะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ทุเรียนดงเป็ดกาก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะ ให้ผลผลิตเหมือนกันเด้นี่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น บ่าวก้องก็จะพิจารณาในการ ใช้ฮอร์โมนใช้ เขาเรียกว่าอาหารเสริมอยู่นะครับเนื่องจากว่า อินทรีย์ล้วนๆแล้วมันบ่ไปใส่มาใส่ ก็เลยว่าจะพิจารณาเป็น เกษตรปลอดภัย ให้ธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์นะครับ เกษตรปลอดภัยให้ธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์ ในขณะที่ถ่ายทำอยู่นี่ ฝนกำลังโปรยปลายลงมาแต่ว่าใส่ กางร่มนะครับกางร่ม เพื่อที่จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ของ ทุเรียนดงเป็ดกา ได้มา เบิ่งนะครับการเจริญเติบโตนี่ครับ ลักษณะกิ่งแบบนี้มันก็ตัดสางออกได้ เนี่ยยอด เขาได้ แสงแดดมา สองสาม วันนะครับที่ผ่านมา กับได้ มีการเพิ่มปุ๋ย อินทรีย์เข้าไป ระบบ รากยอด ก็เริ่มเจริญเติบโตไปได้นี่ครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ พอที่จะมีรุ่นอยู่ครับพี่น้องเอ้ย สดชื่นหัวใจ คันบ่มี เหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นก็ ดูแลเพิ่นไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ดูแลเพิ่นไปเรื่อยๆก็ คิดว่าน่าจะได้ผลผลิตอยู่นี่ครับมาเบิ่ง อาการ แตกกิ่งข้าง ตัวนี้เราสามารถ ตกแต่งกิ่งได้ครับ กูรู โดยเฉพาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ เจ ซี คุณวุฒินะครับเพิ่นก็บอกว่า ทุเรียน มันไม่มีสูตรที่ตายตัวแล้วแต่ภูมิภาค แล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ว่าเราต้อง เข้าใจในนิสัยของเขา ก็สามารถที่จะปลูกทุเรียนให้รอดและก็ให้ได้ผลผลิตได้ แต่ว่าสำหรับ ทุเรียนดงเป็ดกากับว่ากันยาวๆปีแรกรอดนะครับมาเบิ่งต้นนี้ครับพี่น้องอยากให้เบิ่งอยู่ เคินว่า ถ้าแม่นภาษาทุเรียนกับ ทุเรียนนั่งแท่นละนี่ บ่ไปบ่มา บ่ไปบ่มาโอ้ยเบิ่งแน่ครับพี่น้อง บ่เจริญเติบโตบ่แน่อาจจะ ตัดสินใจ สางโค่นใหม่เปลี่ยนชุดดินหรือว่าอาจจะ ตัดยอดไปเลยนะครับ เนื่องจากว่า บ่เจริญเติบโตเท่าที่ควร ใส่เกินมาใส่เวลาในการเจริญเติบโต นี่ครับ ต้นนี้ก็ สะบักสะบอม ซ้ำก็เป็นนั่น เคยว่าเป็นโลแมลงนะพี่น้องเออนี่นี่นี่เห็นแล้วนี่ ขออนุญาตบาดค่ำ จับจากบาดก่อน นี่ ตัวนี้นี่สำคัญมาก แมลงงวงช้างนี่ครับนี่ กินใบ กินมัดนะครับกินตลอด กินใบ ทำลายใบอ่อน นะครับก็ เราเห็นแล้วก็จำเป็นต้อง ทำการ เอาออกนะครับนี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง การเจริญเติบโตหลังจากที่ให้ปุ๋ยไปนะครับในช่วงต้นเดือนกรกฎาที่ผ่านมาวันนี้ก็ยี่สิบวัน ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางนี้แหละครับพี่น้องสำหรับ ทุเรียนภาคอีสานทุเรียนมือใหม่ สืบหาข้อมูลไปนำ ศึกษานิสัย สืบค้นข้อมูลไป นะครับเพื่อที่จะ วางแผนการปลูก ทุเรียนใน จี ไอ ของ ดงเป็ดกา ให้ได้ผลผลิต นะครับ เพื่อ ว่าเป็นหยังเด้ ปลูกทุเรียนก็หวังว่าที่จะให้ทุเรียนมา ซอยปลดหนี้ละไปพี่น้อง <laughs> เออเอาคนเฮาก็มี เครดิตมีหยังก็ บริหารจัดการชีวิตไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังที่จะ นำผลผลิตของทุเรียนมา เพิ่มเป็นรายได้ให้กับครัวเรือนเหมือนกับเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ สำหรับทุเรียนปีแรกกันเริ่มที่จะ ติด แตกยอดระบบรากก็เดินนะครับสวยงาม ทุเรียนรุ่นสามทุเรียนหนึ่งปี นะครับมาถึงหนึ่งปีดอกปลูกช่วงเดือนพฤศจิกายน แปดเก้าเดือนนี่แหละเจออีกแล้วครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนมือโทรศัพท์ จับแมงงวงช้างหน่อย นี่ นักนักนักพี่น้อง โอ้ นี่ นี่ เอา ก็เอาบรรยากาศสายฝนโปรยปลาย กับ การเดินชมสวน ทุเรียนดงเป็ดกาอาบน้ำฝนมาให้พี่น้อง ไปเบิ่งนะครับหลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ นะครับบรรยากาศบ้านสวนสำหรับเช้านี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ มาให้กำลังใจทุเรียนน้องใหม่ทุเรียนดงเป็ดกา ลุยไปนำกันสำหรับ ทุเรียนมือใหม่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ